แหมบังเอิญผ่านมาเห็นปิ่นโต ใหญ่ยักษ์ดีเหลือเกิน เนี่ยพระอาจารย์นึกถึงเวลาพอพ่อแม่เรามาทำบุญตอนที่เราบวชใหม่ๆอ่ะ เรารู้เลยว่าในปิ่นโตแต่ละชั้นเนี่ยมีแต่กับข้าวที่เราพระลูกชายชอบทั้งนั้นเลย พระอาจารย์พอเวลาเราดูถึงเรื่องของสังฆทานสังฆทานเนี่ยจะต้องเป็นการถวายที่ ไม่จำเพาะเจาะจงภิกษุรูปหนึ่งรูปใดจึงจะเป็นทานที่มีอานิสงส์มาก แล้วถ้าหากว่า พ่อแม่เนี่ยพยายามทำอาหารมาอันนี้ลูกชายเราชอบพระลูกชายชอบพระลูกชายชอบแต่ละอย่างมีแต่พระลูกชายชอบคือจิตเนี่ยมันมุ่งไปแต่พระลูกชายอย่างเดียว อย่างนี้อานิสงส์ที่พ่อแม่จะได้รับจากการให้ทานเนี่ย จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอานิสงส์มากเท่ากับการที่ ตั้งใจไว้ว่า อาหารเนี่ย มันจะต้องไปเป็นของภิกษุไม่เจาะจงรูปหนึ่งรูปใด ต่อให้เจาะจงไปที่ลูกชายเพราะเรารักลูกเราอะนะ ก็ยังไม่ได้ถือว่าจะเป็นบุญที่ใหญ่กว่าการที่เราไม่ได้มุ่งไปที่พระลูกชายเราแต่เราพยายามนึกถึงว่าอาหารอันเนี้ยไม่เป็นเบาหวานอันเนี้ยไม่เป็นไขมันอันนี้ไม่เป็นเกาต์ไม่เป็นโรคหัวใจไม่เป็นอะไรต่างๆที่จะเป็นโทษเป็นภัยกับพระอะนะ ถ้าเราตั้งใจไว้แบบนี้นะ ลูกเราก็ได้รับประโยชน์พระรูปอื่นก็ได้รับประโยชน์ นะเห็นปิ่นโตแล้วก็ได้ข้อคิดว่า ถ้าทำบุญทำทานเมื่อไรก็ให้นึกถึง ประโยชน์ที่จะเกิดกับสุขภาพของพระไม่เจาะจงภิกษุรูปหนึ่งรูปใดเลย แต่ถ้ามุ่งไปที่ลูกชายก็จริงอยู่ความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกที่บวชเป็นพระ ก็ใช่ก็ได้ประโยชน์แต่ว่าประโยชน์จะกว้างกว่าถ้าเราถวายเป็นสังฆทานไม่เจาะจงรูปหนึ่งรูปใดและมุ่งไปว่า ให้เป็นสุขภาพดีต่อพระ และเราทำสิ่งนี้ก็เพื่อสละทรัพย์ของเราออกไปในรูปของอาหาร สละออกไปด้วยความไม่เสียดายไม่อาลัยอาวรณ์ นะก็จะมีอานิสงส์มาก กลัวเรื่องหุ่นอยู่เหมือนกันแต่ก็ <laughs> ท่านก็พยายามลดอยู่แล้ว <laughs> นะบางทีอาหารจังหวัดตรังก็ รสชาติดีเนาะก็เลยทำให้บางที ก็เลยทำให้พระรู้สึกว่าฉันได้เยอะหน่อย นะอนุโมทนาบุญกับข้อคิดดีๆ
มีบางคนเข้ามาบ่นนะว่าทำดีแต่ไม่มีคนเห็นเลยพระอาจารย์ ทำดีแต่ไม่มีคนเห็น ก็เลยให้ข้อคิดไปว่าหรือที่เราทำเนี่ย มันไม่ใช่ความดี เราคิดไปเองหรือเปล่าว่ามันเป็นความดีมันดีในแบบของเราแต่ไปเทียบเคียงกับหลักของเหตุผลความถูกต้องหลักมาตรฐานสากลที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ โยมคิดว่าทำดีแต่จริงๆมันไม่ดีใช่ไหมหรือมันไม่ใช่ความดีตั้งแต่แรก นะหรือว่ามันเป็นความดีจริงๆแต่ว่าคนที่เขามองโยมเนี่ยเขาจงใจปักธงไปแล้วว่าเขาจะไม่ชื่นชอบในความดีของโยมเขาจึงบอกว่ามันไม่ดีแต่ความจริงมันดีและโยมก็เชื่อว่าดีแต่เขาไม่เชื่อ ว่ามันดีหรือว่าเขาเชื่อก็จริงแต่เขาพยายามบอกว่ามันไม่ดี อันนี้ก็ไม่ต้องไปใส่ใจเพราะเมื่อมันดีมันก็คือดีอยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่า ทำความดีแต่ไม่มีคนเห็นอีกมุมหนึ่งก็คือ ไม่มีคนเห็นเพราะว่าเราไม่ได้อยากให้ใครเห็นอยู่แล้วเราทำดีในมุมของเราในแบบของเราทำดีแล้วสุขใจไม่จำเป็นต้องมีคนเห็นอันนี้ก็ยิ่งดีไปใหญ่เลย แต่ถ้าหากว่าทำดี และบอกว่ามันไม่ได้ความดีเพราะว่าเราอยากให้คนเห็นแต่คนเขาไม่เห็นจะด้วยวิธีใดก็ตามทีแต่เขาไม่เห็น อันนี้มันก็ไม่ค่อยจะดีจริงนะเพราะว่ามันมีความส่วนผสมของความอยากให้เขาเห็นอยากโชว์ดีแต่มันก็ยังดีอยู่แหละเพราะมันเป็นดีที่เป็นมาตรฐานของความดีที่ถูกต้อง แต่มันก็ไม่ดีตรงที่อยากโชว์ดี แต่มันก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำดี งั้นก็คงต้องเลือกเอาว่าทำดี นะแต่ไม่มีคนเห็นเพราะว่าเขาไม่ได้อยากเห็นเราดีเกินเขาและเขาก็บอกว่ามันไม่ดีอันนี้ไม่ต้องน้อยใจไม่ต้องน้อยใจเพราะว่าดีคือดี นะหรือว่ามันไม่ใช่ความดีอันนี้น่ากลัว ทำดีไม่มีคนเห็นหรือมันไม่ใช่ความดี แต่เราเข้าใจว่าเป็นความดีแล้วก็เข้าใจผิดแล้วก็ทำดีแบบนั้นซ้ำๆลงไป มันไม่ใช่ความดีจริงแต่เราไปเข้าใจเองว่ามันเป็นความดี ก็ต้องลองพิจารณานะโยมนะเป็นส่วนผสมหลายๆอย่างที่ ต้องวิเคราะห์และที่สำคัญคือ ขอให้เข้าใจศึกษาให้ดีว่านั่นคือความดีจริงๆคิดดีพูดดีทำดีและมันดีจริงๆใครจะเห็นหรือไม่เห็น ก็ คงไม่เป็นไรแต่เราเห็นและเราเข้าใจอันนี้สำคัญกว่าเยอะ นะขอเจริญพรเป็นข้อคิดสักเล็กน้อย